อ้าวตอนนี้ก็พาทีมงานวิถีชนบทมาเบิ่งพี่น้องเพิ่นตำข้าวเนาะบันส่วนอ้ายเอ้ยอ่าตอนนี้ก็เอ้ยเพิ่นผัดข้าวอยู่เนาะมีความสุขเนาะกลักเอ้ยกลักเอ้ยน่ะ
น้ำไหลน้ำไหลนี่เป็นภาพวิถีชีวิตก็หาชมได้ยากเลยเนาะท่านผู้ชมยายกันอยู่ตามใจภูน้อยคานออกทางใส่อยู่ตามใจภูเลย ตามสันภูหนาวนี่ตอนนี้ทีมงานกำลังเมา เมาขนมแจกเด็กน้อยเลยสามสิบพันทีมงานแจกขนมด้วยนะเออเออครบป่ะ
สบายดีท่านผู้ชมอ้าวตอนนี้ก็พาทีมงานวิถีชนบทมาเบิ่งพี่น้องเพิ่นตำข้าวเนาะบันส่วนอ้ายเอ้ยกลอกดอยบ่อ้าตคนผู้มาเบิ่งก็หลายแท้เนาะนี่ผู้นี้ก็ตำถ่ายอืมอ่าตอนนี้ก็เอ้ยเพิ่นผัดข้าวอยู่เนาะขยานเฮาล้มเพิ่นว่าล้มล้มพี่น้องอืมกอกเลยกอกเลยสามคนมาได้บัดนี้เอ้าเออมีความสุขเนาะกลักเอ้ยกลักเอ้ยน่ะ
เก่งมาตรฐาน
กลักเอ้ยกลักเอ้ย คือว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเนาะเราได้เห็นเพิ่นตำข้าวแบบประสานงานกันเนาะท่านผู้ชมน้อยนักสิได้มาเห็นตำข้าวแบบสามัคคีกันบัดนี้เนาะ
สบายดีท่านผู้ชมเห็นมืออยู่บ่นะ <laughs> พี่เด้อพี่เด้อพิธีกรอยู่พี่ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวทักทายสบายดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกทีหนึงเนาะก็มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อวันที่สี่เดือนเมษายนปีสองพันยี่สิบสองที่ว่าทางทีมงานวิถีชนบทแล้วก็ทีมงานไอ้จ้อยเพิ่นก็ได้พามาเที่ยวมาชมภาพวิถีชีวิตของพี่น้องเผ่าบรูเนาะแถบนี้เนาะแถบอ่าชายแดนเวียดนามเมืองเซโปนอันนี้ก็แต่ว่าเขตนี้ถือว่าเป็นเป็นเขตชนเผ่านะท่านผู้ชมก็ภาษาก็ค่อนข้างสื่อสารกันยากหน่อยนึงเนาะแต่ว่ามื้อนี้เรามีมีล่ามแปลภาษามานำก็อาศัยว่าไอ้จ้อยเพิ่นแปลภาษาให้เราเดี๋ยวเราสิถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งการตำข้าวแล้วก็วิถีชีวิตการเป็นอยู่แล้วก็เรือนซานของเขาเจ้าว่าเขาเจ้าอยู่จั่งใดถ่ายถ่ายไปเลยเนาะเมาเมาแจกเด็กน้อยเลยมื้อนี้ทีมงานบ่าวจ้อยใจดี <laughs> ซื้อกระแลมซื้อขนมแจกเด็กน้อยเลย
เอาเอาออกมานับเลยขนมได้จากตรง
ให้เรานับเลยอ่ะ
ไป
เอามาสิ
แจกเลยเอาเลย
เอาสิ
เอาเบิด
ไม่ใส่ถุง ห้าสิบตัวนี้สามสิบเด้
กะ กะกะพอกันบ่พออยู่แล้วนะ
พอแล้ว
โอเคกดเลยกดเลยโอเคแจกเลยแจกเลยนะเจ้า
มามามาแจกมา
ทีมงานแจกขนมด้วยนะป่าตัวเหมาเลยอืมเอ ทีมงานใจดี แจกขนม แจกน้ำแจกกระแลมเดี๋ยวเนาะบ่าวจ้อยบ่าวจ้อยบ่าวต้อยมาเนี่ยอ่าแจกไปเด้นางเนี่ยให้นางน้อยเนี่ยขนม
ได้ปะยะ
เออ
นี่ไปให้ผู้นั้นนี่ไป
โอ้เด็กน้อยหลายบ้านเลย เอออืมครบป่ะน่าจะครบแล้วนะน้อยข้างนอกทางไปได้เวลากลับแล้วท่านผู้ชม <coughs> สำหรับบ้านตะนางนี่ถือว่าใช้เวลาถ่ายทำถือว่าโดนพอสมควรนะท่านผู้ชม ตอนนี้ได้เวลาเดินทางต่อแล้วไปกลับบัดนี้ต่อเดินทางต่อ ไปปิดเลย ไปทางสิย่างเบิ่ง บรรยากาศภายในบ้านกัน แถบนี้เป็นแถบชายแดนเวียดนามนะท่านผู้ชม เป็นแถบชายแดนเวียดนาม เดี๋ยวเราสิย่างเข้าไปเบิ่งตาม ใจภูเลย ตามสันภู ไปตามทางนี้เลยบ่เนี่ย ภาพถ่ายจากมุมสูงนะท่านผู้ชม โอ้ภาพทิวทัศน์บรรยากาศ ยามแลงงามอีหลี งามอีหลีเนาะอยู่เทิงนี้เนาะ บ่ได้เก็บภาพไว้บ่ <laughs> คลาสสิกขนาดนี้ว่าปานรูปแต้มเลยเนี่ยว่ะ อยู่หันท่าเด้อค่อยสิโค้งขึ้นมาหั่น นี่เป็นภาพถ่ายจากมุมสูงท่านผู้ชม เขตบ้าน ตะนาง ตะนัน หนาว นี่เป็นภาพวิถีชีวิต ก็หาชมได้ยากเลยเนาะท่านผู้ชม แต่ว่า ตัวนี้เป็นแถบชายแดนเวียดนาม เดี๋ยวเราสิย่างเลาะลงไป นี่เป็นน้ำห้วย ที่ไหลผ่านหมู่บ้าน ได้เวลาเดินทางกลับแล้วเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวทีมงานเราสิเดินทางกลับ เด็กน้อยหลาย เด็กน้อยหลายๆเนาะบ้านเด็กน้อยหลายขนาดบ้านเลยเนาะ โอ้ เฮ้ บ้านนี้ใช้เวลาดน ถ่ายทำดนจักหน่อยเป็นละบ้าน อ่ะสบายดีท่านผู้ชมสบายดีเนาะเมื่อย <laughs> ฟังเสียงหายใจก็รู้แล้วว่าเมื่อยถือว่าบ้านตะนางนี่ถือว่าเราใช้เวลาย่างถ่ายทำนี่ถือว่าดนกว่ากว่าบ้านอื่นเนาะเพราะว่าเฮือนมันอยู่ห่างกันแล้วก็เพราะว่าเฮือนนี่ก็อยู่อยู่เทิงภูนะเพื่อเราสิปีนไปถ่ายแต่ละดังนี่ถือว่า
เป็นบ้านกว้างเลยเนาะ
ใช้ใช้เวลาพอสมควรถือว่าจนเมื่อยเนาะเมื่อยนึงถือว่ามาฮอดนี่ก็ทางทีมงานของเราก็ถือว่าได้เวลาที่เดินทางกลับแล้วเพราะว่านี่ก็เป็นเวลาใกล้สิค่ำแล้วเนาะประมาณ สี่ห้า โมงแลงแล้วเนาะ
ได้แล้ว
อ่าเพราะว่าตะเวนก็ใกล้สิลับขอบฟ้าแล้วเริ่มบ่เห็นแสงแดดแล้วแต่ว่าต่อจากนี้ไปก็ยังมีอีกหลายๆบ้านเนาะถ้าว่าทีมงานไหวก็สิพยายามถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกแต่ว่าก็สิพยายามเลือกเลือกเอาเนาะเลือกเอาเป็นบางบ้านแต่ถ้ามื้อมื้อหน้ามีโอกาสได้มาถ่ายทำทางทางทางพี่อีกก็สิสิอันพยายามตามถ่ายเอาบ้านที่เรายังบ่ได้ถ่ายฮะก็ถือว่ายังมีอีกหลายๆบ้านอยู่เนาะ
ยังมีหลาย
ถือว่ายัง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 คักอยู่มื้อหน้ามีโอกาสก็อาจจะได้มาแจกขนมเด็กน้อยอีกเนาะ <laughs> วันนี้ก็ถือว่าม่วนหลายถือว่าชาวบ้านเพิ่นก็ให้การต้อนรับถือว่าอบอุ่นดีถือว่าเข้าเข้าเฮือนใดเพิ่นก็ต้อนรับดีแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ทักทายสบายดีก็เอิ้นกินข้าวกินน้ำถือว่าเป็นธรรมดาก็คือธรรมดาแต่ว่าเป็นประเพณีลาวเฮาแหล้วเนาะไปขึ้นเฮือนใดก็เอิ้นกันกินข้าวกินน้ำแต่ว่าถือว่าจะเป็นชนเผ่าใดก็ตามก็ถือว่าเป็นคนลาวเฮาคือกันเนาะ
แม่น
คนลาวหมดทุกชนเผ่าแหล้วเนาะอยู่ในแผ่นดินลาว
เกิดในแผ่นดินลาวเป็นคนลาวคือกัน
ถือว่าอ่า ถือว่า ฮักแพงสามัคคีกันไว้ถือว่าดีเนาะแต่ว่ามาฮอดท้ายนี้ก็ฝากท่านผู้ชมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทีมงานวิถีชนบทหลังจากที่เบิ่งคลิปในช่องวิถีชนบทแล้วก็อย่าลืมฝากท่านผู้ชมเนี่ยไปกดติดตามช่อง
จอย
จ้อยบ่าวลาว
จอยบ่าวลาว
ถือว่าเพิ่นเป็นคนดั้งเดิมแต่ว่าคนเซโปนนี่แหละเนาะ
พื้นที่ อืมคนเซโปน
คนพื้นที่ เพิ่นก็ได้ให้เกียรติถือว่าเป็นไกด์พาทีมงานของเรานี่มาถ่ายทำแถบเซโปนก็ฝากท่านผู้ชมเข้าไปกดติดตามสนับสนุนเพิ่นเบิ่งคลิปในช่องเพิ่นต่อเนาะท่านผู้ชมเนาะจ้อยบ่าวลาวขอขอบใจท่านผู้ชมโอเค